ความพอดีเนี่ยมันคือศิลปะของความเป็น curator ผมลิ้มนะครับบัญชาวงศ์โชติวัฒน์นะครับ
คิดว่าถ้าอยากทำจริงๆขนาดนี้ทำและจะภูมิใจและจะ happy กับตัวเอง ชื่อดีนนะครับ เป็นศิลปินวาดภาพที่มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองนะครับ แสดงงานที่แกลเลอรี่ของตัวเอง
ก็เป็นเพราะว่าเราชอบงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวก installation แล้วพวกการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับงาน curator มันก็ได้รับการจัดนิทรรศการได้ทำเรื่องเกี่ยวกับ installation
ชอบวาดรูปแต่เด็กนะครับโตมาแล้วเรายังมีภาพของคนที่เราอยากจะเป็นคนคนเดิมมาตลอดนะครับ เป็นภาพของศิลปินที่โตแล้วนั่งอยู่บ้านแล้วก็แบบมีคนแวะเวียนมานั่งกินกาแฟกัน คือเรามีภาพนั้นตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ยังอยากเป็นคนคนนั้นอยู่ไม่เปลี่ยนนะครับ
ครั้งแรกที่เริ่ม curate จริงๆ ก็คืองาน Sound Art ของพี่เมธี Modern Dog ตอนนั้นเป็นงานโซโล่เขาเลย แล้วก็เราก็ทำกับ curator อีกคนหนึ่งร่วมกันเป็น co-curate ด้วยกัน ผมมีความชอบอะไรที่แปลกๆใหม่ๆคิดถึงพี่เมธีเพราะเราชอบวิธีการออกแบบ sound ของเขาตั้งแต่สมัยก่อนก็เลยไปจีบเขามาทำพี่เมธีมีวิธีการในการที่จะออกแบบ sound แล้วก็งาน installation ให้คนมานั่งฟังแล้วก็แบบเหมือนได้ immersive ไปกับเสียงอยู่ตั้งเกือบชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆได้รับงานมากขึ้นที่เป็นงาน curate
ไม่เป๊ะแล้วก็ไม่ใช้เวลานาน <laughs> ดินชอบความ happening ครับชอบความสดของการป้ายลงไปในทีแรกเราไม่ไปแก้ไขมันมากจะว่าเป็นความเร็วมันก็ไม่เชิงมันน่าจะเป็น moment มากกว่าครับเราวาดใน moment นี้มันออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเราพรุ่งนี้เรามาวาดอีก moment มันเปลี่ยนนะครับเราเอา moment ใหม่ไปทับอันเดิม เราดินรู้สึกว่าเราเสียดาย moment ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็น moment มากกว่าความเร็ว
เกณฑ์ยังไงที่ในการที่จะคัดเลือก อย่างแรกเลยก็คือเป็นงานที่แตกต่างไม่เหมือนใครต้องมีเอกลักษณ์ แล้วงานเนี่ยจะต้องแบบว่าโดดเด่นในเรื่องคุณภาพอ่ะคือมันเตะตามันแบบมันต้องใจมันรู้สึกทัชชิ่งเรา มันต้องมีอะไรพิเศษอยู่ในคนคนนั้นนะครับใช่เหมือนว่าเขาหาตัวเองเจอแล้วว่าเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขาเราก็จะไปชักชวนมาทำงานด้วยกันแรกๆก็ควรจะเริ่มด้วยการแบบทำเป็น group exhibition นิทรรศการกลุ่มด้วยกันก่อนมีศิลปินหลายๆคนเสร็จแล้วก็ค่อยเป็น step by step ไปจนได้ทำงาน solo exhibition นั่นก็คือจะ pure ๆของเขาแล้ว present เขาคนเดียว
มันไม่เหมือนงานอื่นนะครับที่ความจริงใจมันไม่สำคัญเท่านี้ <laughs> คืออะไรที่พอเราคิดถึงแบบการตลาดเราต้องแคร์คนอื่นเนาะศิลปะมันเป็นอะไรยิ่งเราแคร์ตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็สื่อสารมันออกไปได้ดีที่สุดเรียบเรียงดีที่สุดมันเป็นสิ่งมีค่าของอาชีพนี้นะ
คือเรา ได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบแล้วปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันมีอยู่ในทุกที่ทุกอาชีพไปแหละถึงแม้ว่ามีอุปสรรคและปัญหาแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำงานที่ชอบเราโชคดีกว่าคนอื่นละ เราก็ต้องสู้คิดอยู่ในใจอยู่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปขอให้เราทำดีที่สุดเดี๋ยวปัญหาและอุปสรรคเดี๋ยวมันก็ผ่านไป